สองเส้น สีชมพูกับเทานะ 90 กับ 233 วัน 90 วัน 233 วัน ถ้าราคาอยู่เหนือสองเส้นเนี่ยแสดงว่ายังเป็น ขาขึ้น ในภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้น นะครับ ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นขาลง ถ้าราคามันมาออยู่ตรงกลางระหว่างเส้นอย่างเงี้ย ไซด์เวย์ครับ เดี๋ยวมันจะเลือกข้าง นะสุดท้ายมันจะเลือกข้างว่าเดี๋ยวมันจะเอายังไง นะครับ อันนี้มันลงมาลึกมาก ยังไม่ผ่านเลย นะพยายามจะผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน นะครับ แล้วตอนนี้ก็ราคาเป็นไงครับอยู่ใต้ทุกเส้นอย่างเงี้ย มันบอกว่ายังไม่ขึ้น แต่ลงก็ยังมันก็ไปข้างๆไง EMA พันกันแปลว่าไปข้างๆจำได้ป่ะEMA พันกันแปลว่าไปข้างๆก็ไปข้างๆอยู่ ครับ
ถามคำถามหนึ่งครับ อย่างหุ้นตัวที่มันมีการจะเป็นพวกแตกพาร์หรือว่ามี dilution effect อะไรจากการเพิ่มทุนเพิ่มอะไรต่างๆ
ครับ
จะสะท้อนในกราฟพวกนี้
สะท้อนครับ
มันจะ auto adjust เลยหรือเปล่าครับ
ขึ้นอยู่กับโปรแกรมกราฟที่คุณใช้ นะครับถ้าเป็น BizNew หรือ Aspen Adjust เลยครับ Adjust ให้เลยในวันรุ่งขึ้น นะครับแต่ถ้า e-finance บางที adjust ไม่ทันครับ นะครับมันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เขาจะไปคำนวณ proportion แล้ว dilute ให้ นะครับอย่างเงี้ยฮะบ้านปูเห็นไหมครับแตกพาปั๊บเหลือ หุ้นละ20กว่าบาท นะครับ ดูย้อนไปในอดีตชาติมันก็ dilution ให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นไงครับบ้านปู อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ชายแดนใช่ปะ ชายแดน เทาอยู่ข้างบนชมพูอยู่ข้างล่าง EMA เส้นอื่นเป็นไงครับ พันกันนัวเนียนัวเนียไปหมด แปลว่าไงครับ พักตัวอยู่ ระหว่างชายแดนว่าจะขึ้นหรือจะลง ถ้ามันขึ้นก็ต้องเป็นไงครับก็ต้องผ่านเส้นสีเทาขึ้นไปให้ได้32 บาท นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นไง ก็ลุ้นกันต่อไป ครับราคาหุ้นที่มันลงมาลึกๆแบบนี้ ผ่านยาก นะครับผ่านยาก โอเคไหม กลับมาสไลด์ตัวอย่างอย่างนี้ครับเอสโซเป็นไงครับ พันกันเห็นไหมแล้วอยู่ก็ระเบิดตุ้มแล้วก็วิ่ง เห็นไหมครับ ซึ่งอาการอย่างเงี้ย ถ้าเข้าจริงๆคุณก็บอกว่าซื้อ นะครับซื้อ นะครับ ตรงนี้ทะลุถอยยืน ทะลุคุณก็ซื้อ แล้วก็ไปขายตกเส้นแดงก็ได้ นะคุณก็ได้ซื้อตรงนี้ประมาณ9บาทขายตรงนี้ก็10บาท11บาท ก็กำไร2บาทก็ 20% นะครับ นะครับ หรืออย่างนี้เนี่ยฮะ Golden Cross เห็นไหมครับ ถ้าคุณบอกว่าอ๋อตัวเนี้ย พื้นฐานดีกิจการกำลังขยับขยายมีได้งาน ผลิตจากนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ดูงบดู โอเค คุณบอกถือ คุณก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ใช้เส้น35ครับ คุณก็สามารถ Golden Cross ซื้อ ถือไว้ดีเนี่ยตกไหม35ไม่ตกครับมาตกตรงไหนตกตรงนี้ แสดงว่า ซื้อตั้งแต่ เดือนพฤษภา ปีนี้ ไปขายก็ตรงนี้ก็ประมาณเดือน สิงหา ของอีก2ปีถัดไป ได้ไหม ก็ได้ ถูกป่ะซื้อตรงนี้กี่บาท บาท50ขายตรงนี้กี่บาท4บาท ใช่ไหมครับ 200% ถือ2ปี ชิวๆรับปันผลไปกี่รอบ ถามว่าทำได้ไหมได้ครับถ้าตลาด bullish และเป็นเทรนด์คุณ run trend ได้สบาย แต่ถ้าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ไง เพราะตลาดมันไม่ bullish ครับตลาดมันลง เนาะตลาดมันเบี่ยงลง คุณก็จะรันได้เฉพาะบางตัวในช่วงสั้นๆ แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็ต้องเทคออกมาละ นะครับแต่มันจะช่วยอะไรครับ มันจะช่วยทำให้เรา ไม่ต้องติดหุ้นไง นะครับ ถามว่ากิจการดีไหมดีครับกิจการบางกิจการยังดีอยู่ถามว่าทำไมราคาลงมันมีปัจจัยอื่น นะ ถามว่า ผลประกอบการที่ประกาศออกมา ก็ quarter ที่แล้ว แล้วผ่านมาอีก 2-3 เดือนยังไม่ประกาศเลย แล้วเราจะรู้ไหมว่าอีก 2-3 เดือนที่ผ่านมามันเป็นยังไง ไม่รู้ครับเราไม่สามารถไปรู้ทุกกิจการถูกไหม ซึ่งบางครั้งเนี่ย เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยไง ถ้าเราซื้อไปแล้ว แล้วราคามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย มันควรจะคัด และขายออกมาเพื่อเอาเงินออกมาพักไว้ก่อน ถ้ามันดีจริงกลับไปซื้อใหม่ก็ได้ นะครับ ดีกว่าซื้อแล้วคุณก็ติดอยู่อย่างนั้นนะ <coughs> เพราะการที่เอาเงินไปอยู่ในหุ้น โดยที่ ภาษาเราเรียกว่าติดหุ้น ผมมองว่ามันเป็นการเสียโอกาส นะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาเงินไปติดอยู่ในหุ้นที่มันไม่ growth เราสามารถเอาไปซื้อหุ้นตัวอื่นที่มัน growth ได้ เงินมันทำงานมากกว่าคุณเอาเงินไปอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร นะครับ คือถ้าจะเอาเงินไปอยู่นิ่งๆโดยไม่ทำอะไร ฝากแบงก์ก็ได้ เนาะ มันเหนื่อยลุ้นทำไมอะซื้อหุ้นอะนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของ divergence signal divergence คืออะไร divergence คืออาการที่ ราคากับ indicator สวนทางกัน นะครับ มันมีน้ำหนักของมัน strong medium weak strong divergence หมายความว่าอะไรครับ ข้างบนเป็น oscillator หรือ indicator นะครับ ข้างล่างเป็นราคา นะครับ ราคาทิ้ง ลงมาแต่ indicator ยกขึ้น อย่างนี้แปลว่า divergence แปลว่าเดี๋ยวมันจะขึ้น นะครับ อันนี้เป็น strong หรือ ราคาขึ้นไปทำ new high แต่ indicator ถอยหลัง อันนี้ก็เป็น strong แปลว่าไอ้ขึ้นครั้งที่สองเนี่ย มันไม่มีแรงแล้ว เดี๋ยวลง นะครับ แต่ถ้า medium ราคาขึ้นมาเท่ากัน แต่ indicator ถดถอย นะครับ แบบนี้เรียกว่า medium นะครับ ส่วนถ้าราคาขึ้น แต่ indicator เท่าๆกัน แบบนี้ เป็น weak divergence คือ divergence แบบเบาๆ ไม่ค่อยมีแรง ดังนั้นเราจะพบ strong type แล้วก็ medium type เวลาที่หุ้นจะเกิดการกลับตัว จากลงเป็นขึ้นจากขึ้นเป็นลง นะครับ แต่ถ้าเป็น weak divergence เนี่ย บางทีก็ เป็นแค่กลับตัวแล้วก็แกว่งออกข้าง ไม่ได้เปลี่ยนทิศ ถ้าเราเจอ strong เนี่ยเรามักจะเจอในจุดของการเปลี่ยนทิศ medium เนี่ยก็เปลี่ยนทิศแต่บางทีก็อาจจะวิ่งไม่ค่อยแรง แต่ถ้า weak เนี่ยเป็นแค่ ปรับพักแล้วก็ออกข้าง นะครับ จะเจออย่างนั้นมากกว่า อันนี้ลองไปดู MACD นะครับ MACD เราจะใช้ดูสัญญาณ Convergence Divergence นะครับ เป็นหลัก เราได้ใช้ดูกำลังดูโมเมนตัมครับของหุ้น ว่าโมเมนตัมหุ้นเป็นยังไงบ้าง สูตรของ MACD เนี่ยคือจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นลบกันครับ ค่า standard ของ MACD ของคนที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาใช้ 12 26 แล้วก็ 9 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาใช้เส้นค่าเฉลี่ย 12 กับเส้นค่าเฉลี่ย 26 เอามาลบกัน คำถามผมคือหุ้นวิ่งขึ้น เส้น 12 อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ข้างบน 26 อยู่ข้างล่าง ถูกไหม ดังนั้นณจุดจุดหนึ่ง นี่คือระยะห่าง ถูกไหมครับ นี่คือระยะห่าง ดังนั้นเอาเส้น 12 ตั้งลบด้วยเส้น 26 ได้ค่าเป็นบวก นี่คือหุ้นวิ่งเป็นขาขึ้น เข้าใจไหมครับ หุ้นวิ่งเป็นขาขึ้น เมื่อราคาเกิด golden cross เส้นค่าเฉลี่ยตัดกัน แปลว่า MACD เป็น0ถูกไหม เมื่อเส้นค่าเฉลี่ยตัดกัน MACD จะกลายเป็น0เพราะ MACD เกิดจากการเอาเส้นค่าเฉลี่ย2เส้นลบกัน ใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อมันตัดกันก็กลายเป็น0เมื่อ MACD กลายเป็นบวก แปลว่า เส้นน้อยอยู่ข้างบนเส้นมากอยู่ข้างล่าง อาการอย่างนี้แปลว่าเป็นขาขึ้น ใช่ไหมครับ แต่ถ้า MACD ติดลบแปลว่าอะไรครับ MACD ติดลบก็แปลว่า เส้น 26 อยู่ข้างบน เส้น 12 อยู่ข้างล่าง ถูกไหม เอาเส้น 12 ตั้งลบที่ 26 ก็ติดลบไงครับ พอ MACD ติดลบก็แปลว่าเป็นขาลง นึกออกไหมครับ ดังนั้น ด้วย concept นี้เขาก็เลยคิดค่า MACD ขึ้นมา เป็นเส้นสีเขียวในรูป เสร็จแล้วเอาเส้นสีเขียวเนี้ย มาเฉลี่ย เอาค่า MACD มาเฉลี่ย ด้วยค่า 9 ทุกๆ 9 แท่งทุกๆ 9 ค่า 9 วันของ MACD เอามาเฉลี่ยได้เส้นสีชมพู เขาเรียกว่า Signal Line นะครับแปลว่าถ้า MACD อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยตัวเองสีเขียวอยู่เหนือเส้นชมพูแปลว่ามันมีกำลัง ถ้า MACD เริ่ม ถอยลงมาอยู่ใต้เส้นค่าชมพูแปลว่ามันเริ่มหมดแรง นึกออกไหมครับ เริ่มหมดแรง นะ ปัญหาก็คือเวลาคุณใช้เส้น MACD เนี่ย มันโชว์อย่างเงี้ย ดูยาก ดังนั้น ผมก็ปรับแต่งตามที่ตำราบอก นะครับ แทนที่เมื่อกี้ MACD เป็นเส้นสีเขียวใช่ไหมครับผมไม่เอาผมเปลี่ยนให้มันเป็นแท่ง เสร็จแล้วใช้พารามิเตอร์5 35 5แปลว่าอะไรครับ5 35แปลว่าใช้เส้น ค่าเฉลี่ย5กับ35เอามาลบกัน ได้ MACD นะครับแล้วค่า MACD อันนั้นทุกๆ5แท่งของ MACD ก็เอามาเฉลี่ยเป็น Signal Line เราจึงได้เส้นค่า MACD จากหน้าตาแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ครับ ดังนั้น แนวศูนย์ จะเป็นแนวกลางซึ่งผมเรียกว่าผิวน้ำ ดังนั้นถ้า MACD อยู่เหนือน้ำ อยู่ในแดนบวกมันจึงเป็นขา ขึ้น MACD อยู่ใต้น้ำ แต่ว่า MACD ติดลบมันจึงเป็นขาลง นะครับ สีเขียวสีแดงคืออะไร สีเขียวสีแดงคือถ้า MACD โตขึ้น ซ้ายกับขวาเทียบกันแท่งต่อแท่ง MACD โตขึ้นค่า MACD มากขึ้นจะเป็นสีเขียวครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า MACD ถดถอยจะกลายเป็นสีแดงครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้า MACD เขียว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  แปลว่ามันยังแปลว่าระยะห่างของเส้น EMA มันกว้างออกเรื่อยๆถูกไหม MACD คือค่าระหว่าง EMA 2 เส้น นึกออกใช่ไหมครับถ้า MACD มากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน MACD มากขึ้นเรื่อยๆแปลว่า EMA 2 เส้นกางออกเรื่อยๆ แปลว่ามันเป็นขาขึ้นไงแล้วขึ้นแรงด้วย ดังนั้น MACD ถ้าเป็นเขียวขึ้นไปเรื่อยๆแสดงว่ายังขึ้นอยู่ ถูกไหมครับพอ MACD เริ่มน้อยลงแปลว่าอะไรครับแปลว่าเส้น EMA 2 เส้นเริ่มหุบเข้าหากัน ถูกไหม EMA 2 เส้นเริ่มหุบเข้าหากันแปลว่า มันเริ่มไม่ขึ้นละราคาเริ่มปรับตัว ออกข้างหรือวิ่งลงใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อ MACD ถอยลงก็เซตพารามิเตอร์ให้มันกลายเป็นสีแดง มันก็จะเริ่มถอยลงมานะครับแล้วก็กลายเป็นแบบนี้เราจะได้ MACD แบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าคุณใช้ e-finance คุณสามารถเข้าไปเซตสีให้มัน today เซตสีรู้สึกจะชื่อ ค่าสีเทียบกับ previous bar มั้ง อะไรที่มันมีคำว่า previous อะ สักอย่างหนึ่งใน e-finance มันจะเปลี่ยนสีให้ นะครับ แล้วถ้าคุณไปเซตพารามิเตอร์ของ MACD ใน e-finance ปกติมันจะขึ้นเป็นพารามิเตอร์จะเป็นประเภทของ MACD จะเป็นลายเป็นเส้น จะเป็นคำว่า line นะ line line คุณก็ไปเปลี่ยนคลิก combo นั้นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็น histogram มันก็จะกลายเป็นแท่งอย่างนี้ให้คุณ นะครับ เปลี่ยนจากเส้นให้เป็น histogram นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้เทียบกับ previous bar มันจะเป็นสีแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้ดูง่ายครับ ดูง่าย ง่ายกว่าอีเส้นสองเส้นอย่างนี้แล้วดูไม่รู้เรื่อง นะครับ พอไปอย่างนี้ดูง่าย ดูง่ายปั๊บเนี่ย เราก็